กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาพบกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนค่ะก็เจอกันอีกแล้วนะคะเจอกันวันนี้เป็นวันที่2นะคะเราก็จะสัญญาเลยนะว่าจะทำคลิปทุกๆวันนะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้น้องเอ๋เยอะๆด้วยนะคะชื่นชอบแนวทางของเรานะคะเนาะยินดีด้วยนะคะกับแนวทางเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ก็ไม่ได้ทำผลมาให้ดูนะแต่วันนี้มีแนวทางของลาวสตาร์ลาวจำปาสักฮานอยฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยพิเศษมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบ5แนวทางแบบจุใจและฝากไว้ด้วยรับชมทุกๆวันนะคะจะมีแนวทางของ รัฐบาลนะ สลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันที่แล้วอาจจะลงช้าไปนิดนึงนะไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยเริ่มที่แนวทางแรกกันก่อนดีกว่าค่ะคือแนวทางของ ลาวสตาร์นะคะ ก่อนที่จะไปลาวสตาร์เดี๋ยวมีคำคมสักนิดนึงเขาบอกว่า <laughs> นานๆดีจะพูดทีก็ตื่นเต้นนะคะท่านผู้ชมคะเธอที่เย็นชายังไม่สู้น้ำประปาที่เย็นเฉียบนะคะหน้าหนาวไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าตอนนี้ไขมันนะคะในตัวเราเยอะนะจะมาสู้กับอะไรกับหน้าหนาวได้นะไขมันเราเยอะแล้วนะคะก็ สู้ๆนะตัวเรานะคะสำหรับหน้าหนาวก็ไปไหนมาไหนก็ใส่เสื้อกันหนาวกันไว้ด้วยนะคะแนวทางแรกของน้องเอวันนี้ก็คือแนวทางของลาวสตาร์ค่ะสำหรับแนวทางของลาวสตาร์ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะแนวทางของเรานะคะ1วิ่ง2รูท3ลาก4เจาะ เล่นยังไงให้ได้ถอนก็วิ่งเข้าไปค่ะ วิ่ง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 นะคะเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งค่ะ <laughs> นี่ก็เพิ่งตื่นมานะตื่นมาก็มาทำคลิปท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราหยุดนะก็ตั้งใจทำให้เต็มที่บางท่านบอกหายไปไหนคิดถึงนะไม่ต้องคิดถึงกันนะมาลงคลิปทุกๆวันแน่นอนสำหรับแนวทางวันที่20ตุลาคม2565นะเด่น7รอง8เน้น76นะรอง70 83กัน73 89 376 289นะคะ783ค่ะ หลังจากที่เราห่างหายนะคะประมาณสักเดือน2เดือนนะก็ ด้านหลังเราฉากหายเหมือนกันนะก็จะเป็นฉาก ไม้แขวน <laughs> เพราะว่าไม่มีห้องทำงานนะเป็นห้องแบบเก็บของมาอยู่นะน่าสงสารไหมคะท่านผู้ชมนะทำงานในห้องเก็บของ อ่ะต่อกันที่แนวทางต่อไปนะแนวทางของลาวจำปาสักค่ะประจำวันที่20ตุลาคม2565ลาว จำปาสักเด่น7รอง8นะคะเน้น73รอง76 80กัน72 89 872 576 280ค่ะ โอเคไหมคะทันกันไหมเอ่ย ทันไม่ทันก็บอกกันมานะจ๊ะ <laughs> ต่อกันที่ฮานอยพิเศษค่ะ ออกรอบเวลานะ 17:30 น.เนาะก็ ชอบตามได้เลยค่ะ วันนี้นะคะได้เด่น3รอง4เน้น30รอง3742กัน34นะคะ46 832 230แล้วก็946ค่ะ สำหรับแนวทางของฮานอยพิเศษ ต่อกันที่นะคะแนวทางต่อไปนะ คือฮานอยปกติ เขียนหน่อย <laughs> เนี่ยไม่อยากจะเขียนเพราะลายมือเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะลายมือไม่ค่อยสวยนะคะ20นะคะวันที่ 20นะคะตุลา2565ฮานอยนะคะปกติออกรอบเวลา 18:30 น.นะคะเด่น0รอง9เน้น01นะคะรอง0496กัน0598 201 604 598ค่ะ แคปไปได้เลยนะสำหรับแนวทางของฮานอย อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งของเวียดนามกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะคะจัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 10นะคะตุลาคม 2565 ฮานอย VIP ชุดสุดท้ายของวันนี้นะคะท่านผู้ชม เรามาเลยจ้าเด่น1รอง2เน้น19นะคะรอง1728กัน1829 218 013แล้วก็429ค่ะสำหรับแนวทางของฮานอย VIP โอเคนะคะวันนี้แนวทางก็ได้จบลงไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะคิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนานะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะใครจะไปเที่ยวไหนมาไหนนะคะก็อย่าลืม request บอกกันได้เนอะว่าช่วงนี้หน้าหนาวเราไปเที่ยวไหนมาบ้างเราจะไปเที่ยวไหนกัน นะพาครอบครัวไปเที่ยวไหนกันบ้างทำงานแล้วนะจันทร์ถึงศุกร์แล้วแล้วช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะคะก็อย่าลืมพาลูกหลานไปเที่ยวนะคะเป็นวันริบแบบผ่อนคลาย relax นะคะเพราะว่าเขาก็รอเวลาที่แบบเราจะพาไปเที่ยวนะเราก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะทุกวันนี้นะหนูบอกเลยว่าหนูว่าไม่เคยมีเวลาให้กับเพื่อนฝูงเพราะว่าหนูเน้นครอบครัวเป็นหลักนะคะครอบครัวสำคัญที่สุดนะวันหนึ่งที่เราแบบไม่มีอะไรนะคะก็ครอบครัวนี่แหละนะเพราะว่าเรามีกัน4คนก็มีน้องบูมน้องเอลูกๆอีก2คนนะคะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยที่เป็นพ่อเป็นแม่อยู่นะก็นึกถึงลูกเป็นหลักนะคะอย่านึกถึงเพื่อนฝูงให้มากเนาะเพราะว่าเพื่อนฝูงเนี่ยหา ที่จริงใจเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะคะเนาะ เราสามารถนะพูดทุกๆอย่างให้กับครอบครัวเราฟังได้เนาะ เป็นกำลังใจให้เขานะพ่อแม่ก็เป็นแรงสนับสนุนให้เขาเนาะ ลูกหนูชอบกีฬาก็สนับสนุนด้านกีฬาให้เขาไปให้เขาผ่อนคลายนะคะกีฬาบ้างเล่นบ้างอะไรบ้างนะคะก็พาเขาไปเที่ยวทุกๆอาทิตย์ถ้าใครติดตามนะคะพวกเราอยู่นะน้องเอ๋น้องบูมก็จะรู้ว่าพวกเราไปเที่ยวมาเนาะก็จะพาลูกไปเที่ยวนครนายก ไปเที่ยวด้วยทำงานด้วยนะสำหรับใครที่แบบชื่นชอบพวกเรานะเป็น FC เราอยู่ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะก็จบคลิปไปนานแล้วแหละแต่ก็อยากจะคุยนะอยากจะคุยเพราะนานๆทีจะได้คุยกันนะก็อยากจะคุยกับพี่ๆทุกท่านบางท่านไม่ได้ชอบแนวทางหรอกชอบการพูดคุยน้องเอกกลับมาแล้วนะจ๊ะในการพูดคุยครั้งนี้นะคะแล้วเราไม่ได้สอนใครนะบางท่านบอกว่ามาถึงก็สอนเลยหรือเปล่าไม่ได้สอนนะเราพูดเป็นแบบเหมือนพี่น้องนะพี่ป้าน้าอาพูดคุยกันนะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันแบบนานมากนะเพราะว่าติดงานจริงๆนะแล้วก็ช่วงนี้ก็แบบหมด passion ในการทำงาน เบื่อมากเบื่อมากอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากพูดไม่อยากทำอะไรรู้สึกเบื่อเบื่อนายๆแต่ทุกวันนี้ก็ต้องแบบกลับมาเหมือนเดิมนะเพราะว่า FC บางท่านเนี่ย inbox เข้ามาเยอะแยะมากมายทางแฟนเพจ Facebook เนาะว่าน้องเอกไปไหนน้องบูมไปไหนไม่สบายหรือเปล่าเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่าไม่ลงคลิปเลยนะคะตอนนี้เราก็จะกลับมาแล้วนะคะก็กำลังใจพี่ๆนั่นแหละนะคะก็รอพวกเราหน่อยนะคะขอบคุณมากๆนะ ที่ยังอยู่นะคะที่ยังคอยรับชมพวกเราอยู่ที่ยังคอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจ เนาะก็ ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆนะทุกวันนี้ <laughs> ขอบคุณจริงๆนะคะที่ยังแบบรับชมกันอยู่ก็จะตั้งใจทำ คิดคำนวณตัวเลขให้มันดีกว่านี้ให้ได้นะให้ถูกพี่ๆถูกสลากกินแบ่งเนาะทุกๆอย่างเลยแนวทางทุกๆอย่างเลยเราก็จะลงให้นะส่วนแนวทางหุ้นไทยนะหุ้นต่างประเทศเราก็จะพยายามคิดคำนวณให้ทางแฟนเพจ Facebook นะจะลงให้นะก็ฝากพี่ๆกดติดตามมาด้วยสำหรับสายหุ้นนอกหุ้นต่างประเทศ ส่วนหุ้นไทย ฮานอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแนวทางของรัฐบาลเราก็จะลงให้นะเดี๋ยวรัฐบาลในวันนี้วันที่20ละสักวันที่15นะคะก็จะลงให้เนาะ จะได้แบบไปหาซื้อแนวทางกันเผื่อถูกรางวัลที่1ก็อย่าลืมกันนะทุกวันนี้ใฝ่ฝันนะอยากจะถูกรางวัลที่1สักใบหนึ่งเนาะอยากจะปิดหนี้ปิดรถ แล้วก็โอนให้ลูกคนละล้านนะเหลืออีก2ล้านนะไว้ทำงานเนาะก็อยากจะแบบมีเงินเนาะบางท่านเนาะเหมือนไหมอันนี้คือความฝันมาเล่าให้ฟังนะอยากจะมีเงินสัก ถูกหวยสักทุกคนนั่นแหละมีความฝันหมดนะแต่มันจะมาหาเราเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเอง <laughs> ก็อยากจะให้งวดต่อไปเดี๋ยวที่จะถึงมาหาหนูสักทีนะคะอยากจะรวยแล้วนะ <laughs> อยากจะรวยแล้วนะเพราะตอนนี้ทำงานเหนื่อยมากจริงๆนะช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวด้วยก็หาเสื้อแขนยาวแขนยาวมาใส่กัน โอเควันนี้พูดเยอะไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรพูดนะคะ ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ